วันนี้นะครับจะมานำเสนอเมนูลาบไก่ คั่นมะกอกฮะ ขั้นแรก คือ การเลาะเอาเนื้อไก่ออกก่อนครับแยกหนังกับเนื้อออกกับกระดูกเป็นสามส่วนกับเครื่องใน รวมเป็นสี่ส่วน ตอนนี้ก็ลอกหนังออกให้หมดก่อนนะครับผม แล้วก็เอาเนื้อ แยกกับกระดูก มาถึงขั้นตอนฟักกระดูก เพื่อนำไปต้ม กับเครื่องใน เสร็จแล้วนำเนื้อที่ได้มา สับ หั่นก่อนแล้วก็มาสับเป็น ชิ้นเล็กๆครับผม สับให้ละเอียดเลย ก็จะได้เป็นสี่ส่วนนะผม สามส่วนนำไปต้ม เอาน้ำปลาร้าใส่กับผงชูรสแล้วก็เอาเครื่องในกระดูก แล้วก็หนังไก่ลงครับ ต้มจนสุกนะครับผม จากนั้นเราก็มาเอามะกอกมาคั้นเนื้อไก่ ให้เข้ากัน ในปริมาณที่พอดีครับผม คั้นจนเข้าเนื้อ แล้วก็มาปั้นเป็นก้อน ปั้นน้ำออก อย่าทิ้งนะฮะน้ำไก่ที่ปั้นห้ามทิ้งเด็ดขาด มาปั้นปั้นอย่างนี้ฮะ
ทำเธอเป็นบ่จักย้ำยางพอกัน
เสร็จแล้วก็เอาน้ำร้อนนะฮะน้ำที่ต้มสุกแล้ว มาเทใส่ก่อน เทใส่น้ำไก่ที่ปั้นไว้ แล้วก็นำเนื้อไก่ที่ปั้นไว้มา คลุกใส่ น้ำร้อน เอาให้ทั่วนะครับผม น้ำต้องร้อนนะเนื้อไก่ถึงจะสุก เสร็จแล้วก็นำเครื่องในที่ต้มครับเครื่องในไก่เอามาซอย ให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เอามารวมกับเนื้อไก่ ที่เราทำไว้ครับผม
มีสิ่งเดียวที่พอเป็นได้
ปั๊บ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 เข้าให้ เลือด
ให้ เป็น
ไส้
แค่บุคคลทั่วไป สิไปใส่ก็ใส่หัวไป
เสร็จแล้วเอามาเทนะครับ เทใส่เนื้อนะแล้วก็ หั่นผัก หั่นผักรอเลยฮะ นี่จะเป็นการปรุงรสนะครับผม ใส่ตามขั้นตอน แล้วผักมาใส่นะครับผม หอมๆ แล้วก็โคเลนะฮะ โคเล โคเล โคเลได้ดี ขาวน่ากินจั๊วเลย เรียบร้อยฮะ เมนูลาบไก่ แถมได้ต้มกระดูกมาด้วย สดพร้อมร้อนๆ
ทำท่าเป็นบ่จักยาม
อื้อหือ อำลำ อำลำอยู่แท้ อื้อหือ ลาบไก่ข้าวมะกอก
เป็นได้แค่
อื้อหือ
บุคคลทั่ว ไป